ในการดำเนินโครงการที่ผ่านมาแม้ว่าผู้ประสานงานทุกหน่วยนะคะ จะมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานร่วมกับศูนย์ประสานงานมาโดยตลอดนะคะ ก็ยังพบว่ามีปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ ซึ่งปัญหาอุปสรรคที่จะกล่าวต่อไปนี้นะคะ ได้รวบรวมมาจากชุดปฏิบัติการทั้ง 5 ชุด ที่กำกับดูแลโครงการในกองทัพภาคที่ 1 2 3 4 และหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกนะคะ รวมทั้งเสียงสะท้อนจากผู้ประสานงานหน่วยทุกท่าน ซึ่งจะขอแบ่งปัญหาออก การดำเนินงานเป็น 3 ข้อตามสไลด์ค่ะ ค่ะ ขอสไลด์ถัดไปค่ะ ค่ะ ปัญหาอันแรกนะคะ จะเป็นปัญหาห่วงการเสนอโครงการ คือคนพิการอยู่ในวัยที่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะ แต่ให้ผู้ดูแลใช้สิทธิ์แทนทำให้ต้องเปลี่ยนแปลงผู้ใช้สิทธิ์ แนวทางแก้ไขนะคะ ขอให้ผู้ประสานงานหน่วยตรวจสอบคุณสมบัติคนพิการ หากอายุอยู่ในวัยทำงาน 20-70 ปี ก็ให้ใช้สิทธิ์ของคนพิการ แต่หากไม่สามารถประกอบอาชีพได้นะคะ จะต้องมีใบรับรองจาก กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ หรือเราเรียกว่าฟก.นะคะ อยู่ในเขตกรุงเทพมหานคร หรือสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หรือที่เราเรียกว่าพมจ.หรือคำสั่งศาลที่จะบอกว่าเป็นผู้เสมือนไร้ความสามารถค่ะ ในส่วนปัญหาผู้ใช้สิทธิ์ มีที่อยู่ปัจจุบัน อยู่คนละพื้นที่กับพื้นที่ที่ดำเนินโครงการนะคะ แนวทางแก้ไขนะคะ ผู้ใช้สิทธิ์จะต้องมีที่อยู่ปัจจุบันอยู่ที่เดียวกับพื้นที่ดำเนินโครงการ หรือพื้นที่ที่สามารถเดินทางไปดำเนินโครงการได้ทุกวันนะคะ แล้วก็ ในปีนี้ที่พบนะคะว่าคนพิการอยู่ในอำเภอรอยต่อของ2จังหวัด เช่นคนพิการอยู่จังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ดำเนินโครงการอยู่ในจังหวัดลำพูน ซึ่งเมื่อได้สอบถามผู้ใช้สิทธิ์แล้วระยะทางของบ้านกับพื้นที่ดำเนินโครงการห่างกันเพียงแค่ 5 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งสามารถจะเดินทางไปดำเนินโครงการได้ทุกวัน อันนี้พมจ.ก็ตรวจผ่านให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของที่มีการเดินทางระยะทางไปกลับประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะจัดหางานเขตในกรุงเทพมหานครเคยสัมภาษณ์แล้วก็ผ่านให้ค่ะ ในส่วนถ้าผู้ดูแลใช้สิทธิ์แทนนะคะ ต้องอาศัยอยู่ที่เดียวกับคนพิการ เพราะว่าเราต้องการให้ผู้ดูแลที่ดูแลคนพิการจริงๆได้ใช้สิทธิ์ในการดำเนินโครงการค่ะ ปัญหาการเลือกประกอบอาชีพของคนพิการและผู้ใช้สิทธิ์ไม่เหมาะสมไม่สอดคล้องกับการดำเนินชีวิตนะคะ แนวทางแก้ไขขอให้ประเมินความเป็นไปได้ความเหมาะสมทั้งในด้านความถนัดความรู้ความสามารถและภาวะสุขภาพของคนพิการว่าสามารถดำเนินการได้จริงนะคะ จะเกิดผลสำเร็จมีรายได้เพิ่มมีความมั่นคงยั่งยืนต่อไปนะคะตัวนี้นะคะในปี 64 ที่ผ่านมาเราพบว่ามีการโครงการเลี้ยงแพะซึ่งได้ ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงนะคะได้ศึกษาจากฟาร์มใกล้เคียงนะคะแล้วก็สร้างโรงเรือนเลี้ยงแพะเนี่ยอยู่ในเขตของบ้านตนเอง แล้วก็ใกล้เคียงกับเพื่อนบ้านเกิดปัญหาคือเสียงรบกวนนะคะกลิ่นรบกวนนะคะแล้วก็ภาวะสุขภาพของผู้พิการเนี่ยไม่แข็งแรงเมื่อเกิดกลิ่นรบกวนก็ต้องไปล้างกวาดทำความสะอาดคอกทุกวันสุขภาพก็ทรุดโทรมลงนะคะสุดท้ายโครงการนี้นะคะก็ได้ยุติโครงการไปเมื่อรายงานผลตลอดปีแล้วค่ะ อันนี้ก็จะไม่เกิดผลสำเร็จที่มั่นคงยั่งยืนค่ะ ปัญหาคนพิการผู้ใช้สิทธิ์สละสิทธิ์โครงการโดยไม่มีเหตุผลอันควรนะคะแนวทางแก้ไขให้ตรวจสอบคุณสมบัติคนพิการว่ามีความพร้อมในการดำเนินโครงการและสมัครใจเข้าร่วมโครงการนะคะตัวนี้แล้วก็หากจำเป็นต้องสละสิทธิ์เนี่ยให้ผู้ใช้สิทธิ์เขียนรายงานชี้แจงเหตุผลว่าทำไมถึงไม่พร้อมดำเนินโครงการเนื่องจากอะไรนะคะแล้วก็ขอให้ตัดสินใจชัดเจนเด็ดขาดเพราะว่ามีผลกระทบตามระยะเวลานะคะตั้งแต่ลงข้อมูลในระบบ CAP RTA ถึงส่งเอกสารเสนอโครงการให้ศูนย์ประสานงานอันนี้จะไม่กระทบกับบริษัทแต่จะเสียเวลาทางธุรการนะคะซึ่งหน่วยก็จะต้องดำเนินการเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ระยะเวลาตั้งแต่เอกสารเสนอบริษัทแล้วมีการยกเลิกอันนี้ต้องส่งเอกสารโครงการใหม่ทดแทนจะกระทบกับบริษัทต้องเปลี่ยนเอกสารนะคะและผู้บริหารบริษัทต้องลงนามใหม่ ซึ่งเราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นนะคะเพราะว่าตรงนี้อาจจะความพึงพอใจของบริษัทที่มีต่อกองทัพบกอาจจะลดลงไปนะคะแล้วก็หน่วยต้องทำหนังสือถึงศูนย์ประสานงานเพื่อส่งให้บริษัทต่อไปหากมีการยกเลิกโครงการจริงนะคะด้วยเหตุผลนั้นสมควรและหน่วยต้องเก็บหลักฐานไว้ยืนยันว่าผู้ใช้สิทธิ์ขอสละสิทธิ์ด้วยตนเองนะคะเพราะทุกอย่างเป็นหลักฐานทางกฎหมายค่ะ ค่ะมาถึงห่วงที่2นะคะปัญหาห่วงการรออนุมัติโครงการระหว่างการดำเนินโครงการนะคะปัญหาคือผู้ใช้สิทธิ์เปลี่ยนโครงการพื้นที่ดำเนินโครงการแนวทางแก้ไขคือให้ปรึกษาศูนย์ประสานงานเพื่อพิจารณาในความเหมาะสมนะคะ เราเคยมีการเปลี่ยนโครงการตั้งแต่ก่อนเสนอโครงการนะคะ มีโครงการที่เดินเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ประสานงานเลยว่าจะเลี้ยงวัวนะคะ แต่อาศัยอยู่ในแฟลตที่กทม ซึ่งจะนำวัวมาเลี้ยงที่แฟลตก็ไม่ได้ ดังนั้นเมื่อเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ประสานงานเราได้สอบถามทุกอย่างนะคะ ความสามารถในการดำเนินโครงการแล้วก็สิ่งต่างๆที่เหมาะสมนะคะ ก็ได้เปลี่ยนโครงการจากเลี้ยงวัวเป็นโครงการปักตัดเย็บซ่อมแซมเสื้อผ้านะคะ ซึ่งทำที่แฟลตได้และผู้ที่ทำก็คือคุณย่านะคะ อันนี้โครงการเป็นบุตรพิการ ก็ได้ดำเนินการซื้อจักรเย็บผ้าจากปักจากผงนะคะ และอุปกรณ์ต่างๆ มาให้บริการที่แฟลตได้ โครงการนี้เมื่อเข้ามาปรึกษาที่ศูนย์ประสานงานนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ที่ให้คำปรึกษาอย่างชัดเจน แล้วก็มองโครงการที่ดำเนินการไปได้ และจะเกิดรายได้ที่ยั่งยืนค่ะ ถ้าเกิดว่าต้องมีการ เปลี่ยน โครงการหรือพื้นที่ดำเนินโครงการจริงๆนะคะ ก็ต้องให้ผู้ใช้สิทธิ์เขียนรายงานชี้แจงเหตุผลในการเปลี่ยนด้วยนะคะ แล้วก็หน่วยต้องทำหนังสือนำเรียนตามสายการบังคับบัญชาส่งศูนย์ประสานงานเพื่อส่งให้บริษัทและจัดหางานจังหวัดในการเปลี่ยนแปลงโครงการต่อไปนะคะ แล้วก็ปี 64 ที่ผ่านมาเนี่ยมีระหว่างดำเนินโครงการนะคะ มีโครงการที่เสนอมาเป็นโครงการเลี้ยงไก่ชนนะคะ แต่หลังจากเลี้ยงไปได้รับเงินงวดที่1ไปแล้วนะคะ รายได้ลดลง ก็พองวดที่2ได้รับเงินก็ขออนุญาตเปลี่ยนเป็นเลี้ยงไก่ไข่ ซึ่งขณะนั้นเนี่ยกลางปีเนี่ยไข่ไก่ราคาสูง ได้นำมาบริโภคในครัวเรือน แล้วก็ได้ขายไข่ทุกวันมีรายได้นะคะ อันนี้เราก็คือสามารถรายงานผลในการรายงานผลครึ่งปีแล้วก็ตลอดปีได้ลงในปัญหาแล้วก็แนวทางแก้ไข ซึ่งตัวนี้ศูนย์ประสานงานนะคะ เห็นความเหมาะสมในการที่จะเปลี่ยนแปลงค่ะ ปัญหาผู้ใช้สิทธิ์เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนบัตรประชาชนและเปลี่ยนที่อยู่นะคะ ในแนวทางแก้ไขก็คือคนพิการผู้ใช้สิทธิ์ต้องให้เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้อย่างน้อย2เลขหมาย หมายถึงว่าเบอร์ของคนพิการเอง เบอร์ของผู้ดูแลบุตรหลานเพื่อนบ้านใกล้เคียงนะคะ ที่จะช่วยแจ้งติดตามตัวผู้ใช้สิทธิ์ได้รวดเร็ว ตรงนี้สำคัญมากว่าพรุ่งนี้ที่จัดหางานจังหวัดจะเข้าติดต่อนะคะ เพื่อตรวจโครงการความเป็นไปได้นะคะ แล้วก็รับรองผลส่งจัดหางานเขตออกหนังสือรับรองการจ้างงานคนพิการให้บริษัทเนี่ยต้องติดต่อได้อย่างทันทีนะคะ ถ้าติดต่อไม่ได้จะเกิดความล่าช้า ซึ่งทางจัดหางานเขตเนี่ยจะต้องออกหนังสือรับรองการจ้างงานคนพิการให้บริษัทภายใน 31 มีนาคมของปีที่ดำเนินโครงการ แล้วก็จะทำให้ผู้พิการผู้ใช้สิทธิ์ได้รับเงินล่าช้าด้วยค่ะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ ให้แจ้งผู้ประสานงานหน่วยเพื่อเปลี่ยนข้อมูลในระบบและรายงานให้ศูนย์ประสานงานทราบด้วยค่ะ ปัญหาคนพิการผู้ใช้สิทธิ์ไม่ทราบข้อมูลเพื่อรับการสัมภาษณ์จากจัดหางานจังหวัดนะคะ การแก้ไขก็คือผู้ประสานงานหน่วยต้องเน้นย้ำนะคะ และช่วยเตรียมข้อมูลรับการสัมภาษณ์เพื่อดูความมีตัวตนของคนพิการความเป็นไปได้และรายละเอียดข้อมูลโครงการ เท่าที่สอบถามผู้ใช้สิทธิ์มานะคะจัดหางานจะสัมภาษณ์ว่าโครงการอะไรใครทำทำอะไรบ้าง คนพิการผู้ดูแลที่ใช้สิทธิ์แทนเนี่ยอยู่ด้วยกันหรือไม่ ให้เตรียมคำตอบที่ละเอียดชัดเจนนะคะ ก็จะผ่านการตรวจได้อย่างสะดวกรวดเร็วค่ะ ปัญหาผู้ใช้สิทธิ์ไม่สามารถเปิดบัญชีธนาคารที่บริษัทกำหนดได้นะคะ แล้วก็ให้แจ้งศูนย์ประสานงานเพื่อพิจารณาการแก้ไขให้เหมาะสมในแต่ละกรณี ในโครงการปี 65 นี้นะคะ เรามีคนพิการที่ตาบอดทั้งสองข้างนะคะ อีกท่านหนึ่งไม่มีแขนทั้งสองข้าง อีกท่านหนึ่งนะคะ มีอาการวูบหมดสติไปตอนก่อนปีใหม่นะคะ พอหลังปีใหม่ที่ไปทำเปิดบัญชีธนาคารธนาคารไม่เปิดให้นะคะ เพราะมีอาการหลงลืม ซึ่งก็ประสานมาที่ศูนย์ประสานงาน เราได้แจ้งให้แผนกปฏิบัติการประสานบริษัท ชี้แจงเหตุผลและขออนุญาตใช้บัญชีธนาคารที่คนพิการมีอยู่เดิมนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทุกบริษัทยินดีอำนวยความสะดวกให้ค่ะ แล้วก็ที่เราเจอปัญหาก็คือบัญชีที่มีอยู่ไม่ตรงกับที่แจ้งในเอกสารรับเงินนะคะ ให้ตรวจสอบบัญชีธนาคารให้ตรงกับที่บริษัทกำหนด โดยบัญชีต้องมีการฝากถอนได้เป็นปัจจุบัน ตัวนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าโอนเงินไม่ได้ผู้ใช้สิทธิ์นะคะ ก็จะได้รับเงินล่าช้าในการดำเนินโครงการค่ะ ปัญหาผู้ใช้สิทธิ์ประสบปัญหาระหว่างดำเนินโครงการไม่ดำเนินโครงการตามแผนใช้งบประมาณผิดวัตถุประสงค์แนวทางแก้ไขนะคะ ขอให้หน่วยให้การกำกับติดตามและให้คำแนะนำอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เน้นการดำเนินงานอย่างโปร่งใสตรวจสอบได้ รายละเอียดต่างๆ ตั้งแต่ห่วงการเสนอโครงการจนถึงการรายงานโครงการนะคะ ท่านวิทยากรท่านแรกๆได้พูดมันทั้งหมดแล้วนะคะ ว่าเราจะดำเนินการอย่างไงที่ให้ซื่อสัตย์นะคะ โปร่งใสแล้วก็ตรวจสอบได้ชัดเจนค่ะ ปัญหาประสบภัยพิบัติระหว่างดำเนินโครงการนะคะ แนวทางแก้ไขให้ทำหนังสือถึงศูนย์ประสานงานเพื่อพิจารณาการสนับสนุนงบประมาณเร่งด่วนในปีถัดไปนะคะ แล้วก็ประสานงานหน่วยราชการในพื้นที่ในการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น เช่นปี 64 ที่ผ่านมานะคะ เราพบว่าโครงการเลี้ยงวัวนะคะ เจอปัญหาลัมปีสกิน ก็ให้แจ้งเจ้าหน้าที่ปศุสัตว์ในพื้นที่โครงการมาฉีดวัคซีนป้องกัน รักษาโรคในวัวที่เป็นโรคแล้วนะคะ แล้วก็ดำเนินการตามมาตรการควบคุมโรคระบาด ให้ลงบันทึกรายงานไว้ ตัวนี้จะเป็นหลักฐานนะคะ หากสัตว์ตายก็จะได้รับการจ่ายชดเชยตามที่ราชการกำหนดไว้ค่ะ ปัญหาคนพิการเสียชีวิตนะคะ แนวทางแก้ไข ให้แจ้งศูนย์ประสานงานทราบด้วยวาจาในทันทีพร้อมถ่ายสำเนาใบมรณบัตรส่งทางไลน์และทำหนังสือตามสายการบังคับบัญชา ส่งศูนย์ประสานงานภายใน 7 วัน เพื่อดำเนินการทดแทนโครงการต่อไปนะคะ อันนี้ท่านผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานเน้นย้ำว่าอย่าละเลยนะคะ เพราะว่ามีเวลาจำกัดที่บริษัทต้องยื่นโครงการทดแทน ภายในเวลาที่กฎหมายกำหนด หากเลยเวลานะคะ เราเคยมีมาแล้ว ซึ่งบริษัทจะต้องเสียค่าปรับนะคะ ที่ล่วงเลยเวลานะคะ อาจทำให้ความพึงพอใจที่สนับสนุนโครงการของกองทัพบกลดลงค่ะ ปัญหาผู้ดูแลผู้ใช้สิทธิ์เสียชีวิตระหว่างดำเนินโครงการ แนวทางแก้ไข ให้แจ้งศูนย์ประสานงานทราบและดำเนินการเปลี่ยนชื่อผู้ดูแลในบัตรคนพิการ และทำหนังสือตามสายการบังคับบัญชาส่งศูนย์ประสานงานภายใน 14 วันนะคะ แยกเป็นกรณีนะคะ กรณีได้รับเงินงวดเดียว รับเงินครบ2งวดแล้ว สามารถดำเนินโครงการต่อได้ทันที กรณีได้รับเงินงวดที่1แต่ยังไม่ได้รับเงินงวดที่2ต้องเปลี่ยนสัญญาชื่อผู้ดูแลนะคะ ซึ่งก็จะต้องเปลี่ยนชื่อผู้ดูแลก่อนนะคะ แล้วก็ยื่นบริษัทแล้วก็ดำเนินโครงการต่อค่ะ ในส่วนของปัญหาที่3นะคะ จะเป็นปัญหาการดำเนินงานของผู้ประสานงานหน่วยนะคะ ปัญหาก็คือหน่วยส่งเอกสารล่าช้า เอกสารไม่ถูกต้องสมบูรณ์นะคะ แนวทางแก้ไขขอให้ผู้ประสานงานหน่วยวางแผนกำกับติดตามอย่างต่อเนื่องดำเนินงานภายในห้วงระยะเวลาที่กำหนด ผู้ประสานงานเก่านะคะ จะทราบอยู่แล้วว่าห้วงระยะเวลาการดำเนินการต่างๆ ของศูนย์ประสานงาน มีอะไรบ้างในห้วงไหนบ้างนะคะ ในส่วนของผู้ประสานงานใหม่ก็ให้ศึกษานะคะ จะมีแนวทางอยู่ในคู่มืออบรมปฐมนิเทศอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของเอกสารไม่ถูกต้องสมบูรณ์ก็ให้ตรวจสอบความถูกต้องดังที่ท่านวิทยากรได้บรรยายมาครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะคะ ปัญหาด้านการสื่อสารได้รับข่าววิทยุล่าช้าติดตามข่าวสารไม่ต่อเนื่องนะคะนี่เป็นเสียงสะท้อนจากผู้ประสานงานหน่วยมานะคะ ให้วางแผนการติดต่อสื่อสารในทุกช่องทาง ทางโทรศัพท์ทางไลน์นะคะ เราต้องติดต่อกันได้ ในศูนย์ประสานงานนะคะ เมื่อท่านผู้อำนวยการศูนย์ประสานงานลงนามในข่าววิทยุ ก็จะลงข่าววิทยุทันทีในเว็บไซต์นะคะ ตามภาพฉาย ราย110ศูนย์และรายชุดปฏิบัติการ 1234 และหน่วยขึ้นตรงกองทัพบกค่ะ ให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องค่ะ ท่านจะได้ไม่พลาดนะคะ ในการที่จะดำเนินการค่ะ ปัญหาเปลี่ยนผู้ประสานงานใหม่ไม่มีการส่งมอบงานที่รับผิดชอบ แนวทางแก้ไขนะคะ เราเจอทุกปี ให้แนะนำดึงผู้ประสานงานใหม่เข้ากลุ่มไลน์และแจ้งให้หัวหน้าชุดปฏิบัติการของศูนย์ประสานงานทราบนะคะ เพื่อให้คำแนะนำผู้ประสานงานใหม่ และจะได้ติดตามงานที่ยังคงจะต้องติดตามต่อไปกับผู้ประสานงานใหม่ค่ะ ให้ทำหนังสือส่งมอบงาน ลงนามทั้งผู้ส่งมอบและผู้รับมอบนะคะ ตัวนี้เน้นย้ำเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นหลักฐานในการที่ผู้ประสานงานเก่าจะพ้นภาระหน้าที่ความรับผิดชอบ ส่งให้ผู้ประสานงานใหม่ ซึ่งจะให้ระบุงานที่ดำเนินการแล้วนะคะ งานที่กำลังดำเนินการ และงานที่ต้องติดตามรายงานผลต่อไปค่ะ ปัญหาผู้ประสานงานหน่วยติดตามเอกสารได้ล่าช้า เนื่องจากคนพิการผู้ใช้สิทธิ์อยู่นอกพื้นที่หรือติดต่อไม่ได้ แนวทางแก้ไขนะคะ เน้นย้ำการปฏิบัติหลังได้รับการสนับสนุนนะคะ จะต้องให้คนพิการผู้ใช้สิทธิ์รับทราบบทบาทหน้าที่ของตนก่อนตั้งแต่ก่อนการเสนอโครงการนะคะ เราต้องเน้นย้ำแล้วก็ให้รายละเอียดของการดำเนินโครงการในทุกช่วงเวลานะคะเขาจะได้ทราบว่าเขาจะต้องทำดำเนินการอะไรบ้าง ที่จะช่วยอำนวยความสะดวก แล้วก็ให้เอกสารได้รวดเร็วนะคะ เพิ่มช่องทางการติดต่อประสานงานทุกช่องทางเช่น LINE นะคะการโทรหากัน แล้วก็หากโครงการพื้นที่อยู่ใกล้เคียงกับผู้ประสานงานก็ให้เดินทางไปพบด้วยตนเองได้ค่ะ ค่ะ ก็เป็นสไลด์สุดท้ายแล้วนะคะ สรุปปัญหาการดำเนินงานนะคะ เรายังพบปัญหาทุกขั้นตอนในทุกปี ทุกส่วนต้องร่วมกันแก้ปัญหาด้วยความถูกต้อง ต้องรู้หน้าที่รู้บทบาทของตนเองนะคะศปปค.ก็รู้หน้าที่ของตนเอง ผู้ประสานงานหน่วยก็ต้องรู้หน้าที่นะคะ ผู้พิการผู้ใช้สิทธิ์ก็ต้องรู้หน้าที่เช่นเดียวกันนะคะ ถึงจะร่วมมือกันแก้ปัญหาทุกอย่าง แล้วก็ประสบความสำเร็จในการดำเนินโครงการค่ะ อีกอย่างที่เน้นย้ำตามนโยบายของผู้บังคับบัญชา ต้องดำเนินโครงการด้วยความซื่อสัตย์โปร่งใสตรวจสอบได้ค่ะ ขอจบการบรรยายแต่เพียงเท่านี้ขอขอบคุณผู้ประสานงานหน่วยทุกท่านที่ตั้งใจรับฟัง แล้วก็ขอส่งไมค์ให้พิธีกรดำเนินการต่อไปขอบคุณค่ะ